บันทึกการทำ Google Calendar นะครับก็คลิกแอป 9 จุดนะครับแล้วก็ไปปฏิทินนะ ไปปฏิทินนะครับอันนี้อาจารย์ทุกท่านต้องทำนะทำเพื่ออะไรครับเวลาเด็ก เข้ามาดูในของอาจารย์อ่ะอันนี้ก็จะเป็นe-portfolio ของ สุภวิทย์ใช่ไหมฮะพอเข้ามาปุ๊บเด็กจะดูแล้วว่าโอ้ยวันอาจารย์มีสอนวันไหนบ้างห้องไหนบ้างไม่ว่างตอนไหนว่างตอนไหนถูกต้องไหมฮะอันนี้จะเป็นของอาจารย์แต่ละท่านเองนะครับ วิธีการทำนะ ปิดไปก่อน ของอาจารย์ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เหมือนกันเลยนะครับคลิกที่ dropdown นี้นะครับแล้วก็สร้างปฏิทินใหม่นะครับชื่อปฏิทินครับก็จะเป็น ตารางสอน จำลองคำว่าตารางสอนนะของผมมันเป็นตารางงาน slash ตารางสอนนะครับของอาจารย์ก็จะเป็นตารางงานและ slash ตารางสอนด้วยแต่กรณีนี้ผมมีแล้วไง นะครับผมก็ใช้คำว่าตารางงานตารางสอนเฉยๆก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วรายละเอียดครับใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อื่นๆฮะดูฮะประเทศไทยนะครับเลือกเขตเวลาให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ แค่นี้แหละเอาพอแค่นี้พิมพ์ตารางเนี่ยเอาง่ายๆเสร็จแล้วก็คลิกคำว่าสร้างปฏิทินครับเดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนเอา พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์มาคลิก dropdown ใหม่ครับ ขอโทษมาคลิกที่ list ข้างหน้านี้ นี่ฮะตารางสอนที่สร้างไว้เมื่อสักครู่นี้ มันจะมาแสดงที่ด้านซ้ายมือถูกต้องไหมฮะ พอแสดงเสร็จปุ๊บอาจารย์ทำไงฮะ อาจารย์ก็คลิกที่ dropdown นะครับแล้วก็ไปที่การตั้งค่าปฏิทินนะครับ พอมาที่การตั้งค่าปฏิทินคือหน้าเดิมนี่แหละนะครับแต่มันจะมีในเรื่องของการแชร์ปฏิทินนี้การแก้ไขการแจ้งเตือนนะครับ อาจารย์ เรื่องแก้ไขการแจ้งเตือนเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ทีนึงนะ เดี๋ยวอันนี้ผมจะให้อาจารย์เวิร์กช็อปเลยนะครับอาจารย์เลื่อนลงมาแล้วดูตรงนี้ฮะ ดูตรงวางรหัสนี้ในเว็บไซต์ของคุณอาจารย์คลิกคำว่าปรับแต่งสีขนาดครับปุ๊บ ตามนี้เลยนะตามนี้เลยนะแต่ใส่ความกว้างเป็น 100% เอา 100% นะครับ ความสูงตามนี้แหละ สัปดาห์เริ่มต้นภาษาเริ่มต้น มีภาษาไทยไหม มีอะไรอีกมีเลือกสีสันได้ด้วยนะครับไม่เป็นไรผมไม่เลือกผมเอา default ของมันอย่างนี้แหละ เช็คพื้นสีพื้นหลังก็ได้นะสีขอบก็ได้นะผมไม่ทำอะไรเลยนะฮะก็บอกให้อาจารย์ทราบเฉยเดือน รูปแบบการแสดงเริ่มต้นเป็นเดือนนะผมเลือกเป็นเดือนเป็นแบบนี้เพราะว่าถ้าเป็นแบบสัปดาห์มันเป็นแบบนี้ผมไม่ชอบแผนงานผมก็ไม่ชอบ แผนงานเนี่ยเอาไว้ print report ได้นะครับแต่มันไม่จำเป็นต้องเลือกตรงนี้ตรงนี้เลือกเป็นเดือนนี่แหละนะครับเป็น 100% เป็น 100% นะครับแล้วก็ชื่อปฏิทินครับใส่ไปด้วยตา ราง อะไรเว้ย ตารางสอน นะครับ เสร็จแล้ว อัปเดต HTML ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันมีตารางเดียวใช่ไหมฮะถ้าอาจารย์อยากได้มากกว่า2ตารางอ่ะอาจารย์ก็มาติ๊กครับปึ๊บ แล้วอาจารย์มาติ๊กที่นี่ใหม่เห็นไหมฮะ อยากได้มากกว่านี้ก็ติ๊กลงไปนะครับแต่อันนี้ผมไม่เอาผมเอาตารางเดียวเพราะว่าผมรีวิวให้อาจารย์เอาพูดให้อาจารย์ดูละ3ตารางอ่ะผมเลือกตารางเดียวครับก็จะโชว์แบบนี้ อัปเดตอีกทีนึง ตารางสอนจะมาขึ้นตรงนี้ฮะที่เราพิมพ์ปฏิทินตรงนี้ขึ้นตรงนี้ถ้าเราใส่อะไรไปก็ มันก็จะเป็นตามนั้นอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ตา รางสอน อัปเดต
ข้างบนตรงนั้นคือเราก็สามารถดูว่าเราจะเลือกดูเป็นสัปดาห์ก็ได้
ใช่ตรงเนี้ยเพราะว่าเราเลือกหมดเลยไงแสดงเนี่ยเราแสดงหมดเลย นะครับผม Ctrl A Ctrl A ครับ Copy ไปใช้ Ctrl C ครับ Copy ไปใช้ครับ Copy แล้วนะ เสร็จแล้วผมก็มาใช้ในนี้ฮะ ใน e-portfolio ของเราที่ดัมเข้ามาเนี่ย ผมแก้ไขครับ นี่ ลบเลยฮะพลึบ อ้าว Ctrl Z Ctrl Z ลบข้างบน ผมพิมพ์ไปก่อนก็แล้วกันนะ